ชาวบ้านแพ้วชาวสมุทรสาครสมุทรสงครามทุกๆเสียงเพลงเพราะๆเป็นการเอาใจแขกท่านผู้ใหญ่ในช่วงแรกสักสองผลงานเพลงกันแล้วกันครับ
ที่เดียวพนมแล้วก็ลงกราบแทบบาท แล้วกราบหลวงพ่อ แก้วที่อยู่เมือง หลวงปู่ทวดขอบคุณ ที่ได้ น้ำใจ ไมตรี ปราณีหลากหลาย ผมขอ ฝากน้ำยอดรักเอาไว้ เถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟนเพลง
หน้าเวทีนะฮะ ขอเสียงปรบมือให้กับคุณสวัสดิ์ตระการกิจพาณิชย์พร้อมด้วยคุณวิมลบุตรศรีด้วงขอเสียงปรบมือดังๆสักครั้งนะครับ
เกรงๆนะครับเพราะว่าได้รับเกียรตินะครับมาเป็นพิธีกรหรือว่าเป็นผู้ดำเนินรายการในค่ำคืนนี้ครับคุณเล็กครับ
ใช่ค่ะงานนี้นะคะ
เอาให้รีบออกมาไวไว น้องสาวหาดูมาให้พี่ด้วยอย่าปล่อยให้หมามันกัด อะไรจ๊ะ หา ของพี่ได้ ของพี่ได้ละอีเขียวก็แงงหรือว่าอีแดงก็มีพี่เลยเอาไม้จิ้ม
ที่เดินมาอ่อยตีก็สะพานกันหน้าละห้อยแต่ในใจต้องจำมาซอยเอาแฟนฉันไปที่
<laughs>
ดังอยู่ตรงนี้สกัดมันก็ยาว ดังอยู่ตรงนี้สกัดมันขนาดทุกทีสถานไปยังตามมาละครไปจัดการต้องมาจับตาดังอยู่ตรงนี้สกัดมันขนาดต้องเอาให้อายอย่าไปมัวแรงใจ
แปลกกว่าทุกปีเลยนะคะป้ายนี้ทำเป็นซองไปรษณีย์เลย
ครับ
เขียนว่ารวมพลคนเขียวขาวครั้งที่8
ขณะนี้ทราบข่าวว่าเดินทางมาถึงแล้วจากกรุงเทพมหานครนะครับก็จะมีการสัพยุทธ์
ค่ะ